สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกข้อมูลที่เราคัดมาฝากกันนะคะ วันนี้เราจะมาลงรายละเอียด กับเนื้อหาจากวิดีโอวิเคราะห์ใน YouTube ชิ้นหนึ่งค่ะ ที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันอยู่ว่าด้วยสัญญาณบางอย่างเกี่ยวกับ การเคลื่อนไหวทางทหารของกัมพูชาที่น่าจับตาค่ะ คือวิดีโอตัวนี้เนี่ยเขาโฟกัสไปที่ข้อสังเกตเรื่องการเตรียมความพร้อมทางทหารนะคะ ที่อาจจะ กำลังเกิดขึ้นในฝั่งกัมพูชา โดยเฉพาะในมิติที่เกี่ยวกับไทยเราเนี่ยแหละค่ะ วันนี้เราเลยจะมาลองคุยแค่แกะเกากันดูว่า ข้อมูลที่เขานำเสนอมาเนี่ย ประเด็นไหนมันน่าสนใจจริง ๆ มันบอกอะไรเราได้บ้าง ทั้งเรื่องทางเลือกเชิงกลยุทธ์ที่เขาวิเคราะห์ไว้ แหล่งเงินทุนที่ถูกพูดถึง ชนิดอาวุธที่เขาเพ่งเล็งเป็นพิเศษ แล้วก็บทสรุปของผู้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับศักยภาพ ความตั้งใจจริง ๆ ว่าเป็นยังไงกันแน่ เอาล่ะค่ะ มาเริ่มกันเลย จุดที่น่าสนใจมากๆ จุดแรกคือ ในการวิเคราะห์นี้เนี่ยเขาชี้ว่าดูเหมือนกัมพูชากำลังหันมาให้ความสำคัญกับการทหารมากขึ้นนะ ทั้งๆที่ภาพจำก่อนหน้านี้อาจจะดูเหมือน ไม่ค่อยเน้นเรื่องนี้เท่าไหร่ มันมีอะไรเปลี่ยนไปหรือว่าเขามองเห็นอะไรที่ต่างออกไปคะ
เขาเริ่มจากการประเมินทางเลือกเชิงกลยุทธ์ของกัมพูชานะครับ บอกว่าหลักๆ แล้วมี 2 ทางคือ 1. พึ่งพากลไกระหว่างประเทศให้เข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย หรือ 2. คือต้องพึ่งตัวเอง เสริมสร้างกำลังทหารขึ้นมา แต่ดูเหมือนว่าในการวิเคราะห์ชิ้นนี้เนี่ยเขาให้น้ำหนักไปทางเลือกที่ 2 มากกว่า ทำไมทางเลือกแรกถึงดูไม่ค่อย work ในมุมมองของเขาคะ เห็นว่ามีการพูดถึงประเด็นเรื่อง Fake News ด้วย ใช่ครับ ประเด็นนี้น่าสนใจมาก คือในมุมมองของผู้วิเคราะห์ในวิดีโอเนี่ยเขาชี้ว่า ความน่าเชื่อถือของกัมพูชาในเวทีระหว่างประเทศ อาจจะลดน้อยถอยลงไปพอสมควรนะครับ เขาอ้างถึงการปล่อยข่าวที่อาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริง หรือ Fake News อย่างที่ว่านี่แหละครับ ซึ่งส่งผลกระทบต่อเครดิต
อ๋อ ค่ะ
พอเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น อย่างเช่น การปะทะตามแนวชายแดนในอดีต แล้วมีผู้แทนหรือทูตทหารจากนานาชาติเข้ามาสังเกตการณ์แล้วเขาเห็นสภาพความเป็นจริงของทั้งสองฝั่ง การวิเคราะห์นี้ก็เลยประเมินว่า ชื่อเสียงหรือความน่าเชื่อถือที่เคยมี มันอาจจะลดลงไปเยอะทำให้การจะพึ่งพาเวทีโลก หรือใช้ช่องทางการทูตอย่างเดียวเนี่ย มันดูยากขึ้น หรืออาจจะได้ผลอย่างที่คาดหวังนะครับ
อืม ค่ะ
พอทางเลือกแรกดูตีบตันแบบนี้ ในมุมมองของกัมพูชาเองตามที่วิดีโอวิเคราะห์ไว้นะครับ ก็อาจจะเหลือทางเลือกที่ไม่มากนัก การหันมาเสริมเขี้ยวเล็บทางทหารด้วยตัวเอง จึงดูเหมือนเป็นทางออกที่จำเป็น หรืออย่างน้อยก็เป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไป แม้ว่าจะมีความท้าทายรออยู่ก็ตาม ที่สำคัญคือแรงจูงใจเบื้องหลังที่วิดีโอชิ้นนี้ชี้เป้าค่อนข้างแรง ก็คือเขาอาจจะมองว่าเป็นการเตรียมความพร้อมเผื่อกรณีที่ต้องเผชิญหน้ากับไทยอีกครั้ง หรือใช้คำว่าตะลุยยก2กับไทยเลยทีเดียวครับ
โอ้โห ฟังดูเป็นการประเมินที่ค่อนข้าง แข็งกร้าวเหมือนกันนะคะ ถ้ามองว่าทางเลือกทางการทูตมันยากขึ้นจริง ๆ การเสริมกำลังทหารก็อาจจะเป็นทางที่เขาต้องมอง แต่ทีนี้การจะเสริมกำลังทหารเนี่ยมันต้องใช้เงิน แล้วตรงเนี้ยแหละค่ะ ที่การวิเคราะห์ในวิดีโอนี้มันไปไกลกว่าแค่เรื่องยุทธศาสตร์ เพราะเขาตั้งคำถามถึงแหล่งที่มาของเงินทุนด้วย ว่าอาจจะไม่ได้มาจากงบประมาณปกติของรัฐอย่างเดียว
ครับแต่ตั้งเป็นข้อสงสัยว่าเงินทุนก้อนใหญ่ที่จะเอามาซื้ออาวุธเนี่ยอาจจะมาจากแหล่งไหนได้บ้าง แหล่งแรกที่เขาพูดถึงคือความเป็นไปได้เรื่องเงินทุนส่วนตัว ของผู้คนระดับสูง หรือครอบครัวผู้มีอำนาจ ซึ่งเขาพยายามเชื่อมโยงว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องหรือได้ประโยชน์จากธุรกิจบางประเภท ที่อาจจะไม่โปร่งใสนัก อย่างเช่นกลุ่มธุรกิจสแกมเมอร์หรือ call center ที่เป็นข่าวใหญ่โตอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ
โอ้โห นี่ไปถึงเรื่องนั้นเลยเหรอคะ คือหมายความว่าเงินจากธุรกิจสีเทาอาจจะถูกนำมาใช้สนับสนุนการทหาร
นั่นคือสิ่งที่วิดีโอวิเคราะห์นี้ตั้งเป็นข้อสังเกตนะครับ เขาไม่ได้ยืนยัน แต่ชี้ให้เห็นถึงความเป็นไปได้ เขาอธิบายว่ากลุ่มทุนเหล่านี้อาจจะมองว่าการสนับสนุนกองทัพเป็นการสร้างกรอบป้องกันให้ธุรกิจของตัวเอง หรือเป็นการสร้างความสัมพันธ์กับผู้มีอำนาจก็ได้ นอกจากนี้เขายังมองไปที่กลุ่มผู้เสียผลประโยชน์ในกัมพูชาเอง ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากนโยบายบางอย่าง หรืออาจจะต้องการสร้างอำนาจต่อรอง ก็อาจจะเข้ามามีส่วนในการสนับสนุนด้านการเงิน หรือจัดหาอาวุธให้กองทัพทางอ้อมด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
อาจจะต้องการปกปิดที่มาที่ไป การที่แหล่งข้อมูลชี้ไปที่แหล่งทุนนอกระบบเหล่านี้ ทั้งจากทุนส่วนตัวที่ถูกตั้งคำถาม เรื่องความเชื่อมโยงกับธุรกิจสีเทา กลุ่มผลประโยชน์ต่างๆ และตลาดมืด มันสะท้อนนัยสำคัญที่เขาวิเคราะห์ออกมาว่า การเสริมกำลังครั้งนี้อาจจะมีลักษณะที่ไม่เป็นทางการ หรือเป็นการดำเนินการที่อยู่นอกเหนือการควบคุมและตรวจสอบตามกลไกงบประมาณปกติของรัฐ ซึ่งอาจทำให้การประเมินขนาดหรือศักยภาพที่แท้จริงทำได้ยากขึ้นไปอีกครับ
ฟังดูซับซ้อนจังเลยนะคะ การที่เงินทุนอาจจะมาจากหลายแหล่ง แถมบางแหล่งก็ดูไม่ค่อยโปร่งใสเท่าไหร่ตามที่เขาวิเคราะห์ แล้วอาวุธที่เขาจับตามองเป็นพิเศษล่ะคะ ว่ากัมพูชากำลังให้ความสนใจกับอะไรบ้าง เห็นว่าในวิดีโอพูดถึงโดรนเยอะเป็นพิเศษเลย
ใช่ครับ โดรนเป็นประเด็นที่วิดีโอวิเคราะห์นี้ให้ความสำคัญมากเป็นอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ เหตุผลหลักๆที่เขาให้ก็คือ 1. มันหาซื้อง่าย ราคาไม่แพงเมื่อเทียบกับอาวุธหนักอื่นๆ และที่สำคัญคือมันอาจจะหาได้จากหลากหลายแหล่ง ทั้งตลาดพลเรือนทั่วไปที่เอามาดัดแปลง หรือจากตลาดมืดโดยตรงก็ได้ทำให้การจัดหาทำได้คล่องตัวกว่าครับ
แล้วการใช้งานล่ะคะ เขามองว่ากัมพูชาจะเอาโดรนไปใช้อะไรบ้าง
วิดีโอวิเคราะห์นี้มองว่าโดรนมีศักยภาพในการใช้งานหลากหลายมากครับ ตั้งแต่การลาดตระเวนหาข่าว ไปจนถึงการใช้โจมตีโดยตรง เขาพูดถึงความเป็นไปได้ที่กลุ่มทุนอย่างแก๊งสแกมเมอร์ที่กล่าวถึงก่อนหน้านี้ อาจจะใช้เงินซื้อโดรนพวกนี้บริจาคให้กองทัพ หรือแม้กระทั่งอาจจะซื้อมาดัดแปลงเป็นโดรนกามิกาเซ่หรือโดรนพลีชีพ ที่ติดตั้งวัตถุระเบิดและบินเข้าชนเป้าหมาย ซึ่งเป็นรูปแบบที่เห็นใช้กันเยอะในความขัดแย้งหลาย ๆ ที่ทั่วโลกตอนนี้ครับ
โดรนกามิกาเซ่ หมายถึงโดรนที่ใช้ครั้งเดียวทิ้ง บินไปชนเป้าหมายเพื่อระเบิดตัวเองใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ เป็นการใช้โดรนราคาถูก หรือโดรนพลเรือนดัดแปลง ให้กลายเป็นเหมือนอาวุธนำวิถีขนาดเล็ก ซึ่งการวิเคราะห์ในวิดีโอมองว่า นี่เป็นภัยคุกคามที่น่ากังวล เพราะมันรับมือได้ยาก และสามารถสร้างความเสียหายได้พอสมควร โดยเฉพาะกับเป้าหมายที่ไม่หุ้มเกราะ หรือเป้าหมายที่เป็นบุคคล นอกจากนี้วิดีโอยังอ้างถึงหลักฐานด้วยว่า ในการปะทะกันครั้งก่อนๆบริเวณชายแดนเช่นที่ช่องอานามา ในช่วงวันสุดท้ายก่อนจะมีการหยุดยิง ก็มีรายงานหรือภาพที่บ่งชี้ว่า มีการนำโดรนเข้ามาใช้งานในรบจริงแล้วด้วยครับ
อ๋อ แปลว่าไม่ใช่แค่ทฤษฎี แต่เคยมีการใช้งานจริงมาแล้ว
ตามข้อมูลที่วิดีโอนี้นำเสนอคือใช่ครับ และนั่นยิ่งทำให้การวิเคราะห์ของเขามีน้ำหนักมากขึ้น ในมุมมองของผู้จัดทำวิดีโอ เขายังคาดการณ์ต่อไปอีกว่า ในอนาคตหากมีความขัดแย้งเกิดขึ้นอีกครั้ง เราน่าจะได้เห็นการใช้โดรนในรูปแบบที่เรียกว่า สงครามรูปแบบใหม่ คือใช้โดรนจำนวนมากเข้าโจมตีพร้อมๆกัน หรือที่เรียกว่า swarm attack เพื่อให้ระบบป้องกันของฝ่ายตรงข้ามรับมือไม่ทัน ซึ่งนี่เป็นแนวโน้มที่เห็นในสงครามยุคใหม่จริง ๆ
อืม ค่ะ
เหตุผลสำคัญที่ผู้วิเคราะห์ในวิดีโอเน้นเรื่องโดรนมาก ก็เพราะเขามองว่ามันเป็นอาวุธที่สามารถสร้างความได้เปรียบในลักษณะ ไม่สมมาตร asymmetric warfare ได้ คือฝ่ายที่อาจจะมีงบประมาณน้อยกว่า หรือมีเทคโนโลยีโดยรวมด้อยกว่า สามารถใช้โดรนราคาถูกแต่มีจำนวนมาก มาต่อกรกับยุทโธปกรณ์ราคาแพงและซับซ้อนกว่าของฝ่ายตรงข้ามได้ในระดับหนึ่ง ซึ่งมันสอดคล้องกับข้อจำกัดด้านงบประมาณที่เขาประเมินไว้สำหรับกัมพูชาด้วยครับ
เข้าใจเลยค่ะ โดรนดูจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้จริง ๆ ด้วยต้นทุนที่ไม่สูงมาก แต่สร้างผลกระทบได้เยอะ แล้วนอกจากโดรนล่ะคะ ในวิดีโอมีการพูดถึงอาวุธหนักอื่น ๆ อีกไหม อย่างเช่นรถถัง
มีค่ะ เรื่องรถถังนี่ก็น่าสนใจไปอีกแบบ วิดีโอเล่าว่าในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ย ดูเหมือนกัมพูชาจะไม่ค่อยได้ใส่ใจดูแลรักษารถถังที่มีอยู่เท่าไหร่นัก มีการปล่อยปละละเลย อาวุธเก่าๆ หรือแม้แต่อาวุธที่ค่อนข้างใหม่กว่าที่อาจจะได้รับมาจากจีน ก็ไม่ได้มีการบำรุงรักษาอย่างสม่ำเสมอ หรือเต็มที่เท่าที่ควรนะคะ
แล้วเหตุผลที่เขาอ้างว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะคะ ตามการวิเคราะห์ในวิดีโอเขาให้เหตุผลว่าเป็นเพราะว่าในอดีต ผู้นำกัมพูชาอาจจะเชื่อมั่นว่าจะไม่เกิดสงครามขนาดใหญ่ หรือการรบที่ต้องใช้กำลังรถถังเข้าประจันบานกันจริง ๆ จังๆ กับไทย เนื่องจากมีความสัมพันธ์ที่ดีในระดับการเมือง กับนักการเมืองบางกลุ่มหรือบางพรรคในฝั่งไทย เขาใช้คำทำนองว่าอาจจะมองว่าความขัดแย้งที่เกิดขึ้นตามชายแดนเป็นแค่การสร้างภาพหรือการกระทบกระทั่งกันพอเป็นพิธี ไม่จำเป็นต้องเตรียมรถถังให้พร้อมรบเต็มที่ขนาดนั้น
เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะครับ แล้วมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไป เร็วๆนี้หรือครับถึงได้มีการกลับมาให้ความสนใจเรื่องรถถัง
ใช่ค่ะ นั่นคือประเด็นสำคัญเลย วิดีโอชี้ให้เห็นว่าตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ยาวมาจนถึงต้นกันยายนที่ผ่านมา กลับมีภาพข่าวหรือภาพถ่ายที่เผยแพร่ออกมา แสดงให้เห็นว่าทหารกัมพูชากำลังเอารถถังเก่าๆที่อาจจะเคยจอดทิ้งไว้ในค่ายหรืออยู่ในโรงเก็บออกมาปัดฝุ่นทำความสะอาดซ่อมแซมและบำรุงรักษาอย่างค่อนข้างเร่งด่วน แล้วก็นำมาแสดงหรือนำมาฝึกซ้อมให้เห็นค่ะ
อื่น
วิดีโอตั้งข้อสังเกตแล้วก็แสดงความกังขาพอสมควรค่ะ เขาไม่ได้มองว่านี่คือการแสดงแสนยานุภาพที่น่าเกรงขามอะไรขนาดนั้น แต่ตีความไปในทำนองว่าอาจจะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับฝ่ายตัวเองมากกว่า หรือเป็นการแสดงท่าทีเชิงสัญลักษณ์ให้ฝ่ายตรงข้ามเห็นว่าฉันก็มีนะ ถึงแม้ว่าประสิทธิภาพจริงๆอาจจะยังเป็นที่น่าสงสัย
ที่ว่าน่าสงสัยนี้เขามีรายละเอียดไหมครับว่าสงสัยในแง่ไหน
มีค่ะ เขาเปรียบเทียบกับรถถังของไทยเลย บอกว่าถ้าดูจากรุ่นและเทคโนโลยีแล้ว รถถังส่วนใหญ่ของกัมพูชาที่เห็นในภาพเป็นรุ่นเก่ากว่ามาก อาจจะขาดระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัย ความแม่นยำอาจจะไม่สูงนัก หรือแม้กระทั่งเรื่องพื้นฐานอย่างความน่าเชื่อถือของตัวรถเอง ก็ถึงกับตั้งคำถามแบบติดตลกว่าวิ่งวิ่งไปสายพานจะหลุดหรือเปล่า หรือเครื่องยนต์จะดับกลางคันไหม คือมองว่าอาจจะยังไม่พร้อมใช้งานจริงในสนามรบเต็มรูปแบบเมื่อเทียบกับคู่แข่งอะค่ะ
ครับการตีความแบบนี้ก็น่าสนใจนะครับ คือแทนที่จะมองว่าเป็นการเสริมกำลังจริง ๆ กลับมองว่าเป็นการแสดงออกเชิงจิตวิทยา หรือการส่งสัญญาณบางอย่างมากกว่า ซึ่งมันก็สอดคล้องกับที่เขาเคยบอกว่ากัมพูชาอาจจะเคยละเลยเรื่องนี้ไป เพราะเชื่อมั่นในสายสัมพันธ์ทางการเมือง ตอนนี้พอสถานการณ์เปลี่ยนหรือต้องการแสดงท่าทีที่แข็งกร้าวขึ้น ก็อาจจะนำของเก่ามาปัดฝุ่นเพื่อสร้างภาพลักษณ์หรือข่มขวัญมากกว่าจะสะท้อนถึงศักยภาพในการรบจริงตามที่วิดีโอประเมินไว้นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอาวุธอีกอย่างที่วิดีโอพูดถึงแล้วก็ตั้งคำถามเยอะเหมือนกัน คือระบบขีปนาวุธต่อสู้อากาศยาน S-125 ค่ะ
S-125 นี่เป็นระบบเก่าสมัยโซเวียตเลยนี่ครับ ยังใช้งานได้อยู่อีกหรือครับ
นั่นคือคำถามใหญ่ที่วิดีโอตั้งไว้เลยค่ะ เขาบอกว่าเพิ่งจะมีภาพของระบบนี้ปรากฏออกมาเร็วๆนี้ ซึ่งดูจากความคมชัดและลักษณะของภาพแล้ว ไม่น่าจะเป็นภาพเก่าเก็บนานแล้ว มีให้เห็นทั้งแบบที่เป็นฐานยิงติดตั้งประจำที่ ซึ่งดูเหมือนจะอยู่ในฐานทัพแห่งหนึ่ง แต่ภาพนั้นไม่เห็นว่ามีตัวลูกจรวดติดตั้งอยู่จริงหรือไม่นะคะ กับอีกแบบที่เป็นรุ่นติดตั้งบนรถบรรทุก ซึ่งเป็นระบบเคลื่อนที่ได้ และในภาพนั้นมีตัวจรวดติดตั้งอยู่ด้วยค่ะ
แล้วเขาสงสัยเรื่องการใช้งานได้จริงใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ผู้ให้ข้อมูลในวิดีโอค่อนข้างให้น้ำหนักไปทางว่า อาจจะใช้งานไม่ได้จริง เขาถึงกับประเมินความเป็นไปได้ไว้ว่า มีโอกาสถึง 70% ที่ระบบ S-125 ที่เห็นในภาพนั้น อาจจะยิงไม่ได้จริง หรือมีปัญหาด้านเทคนิคจนไม่พร้อมใช้งานค่ะ
แล้วถ้ามันใช้งานไม่ได้จริงตามที่เขาสงสัย ทำไมถึงเอามาแสดงหรือเอาภาพมาปล่อยตอนนี้ล่ะครับ
นั่นเลยค่ะ คือเงื่อนงำที่วิดีโอพยายามจะชี้ เขาตั้งข้อสังเกตว่าถ้ามันใช้งานไม่ได้ ก็อาจจะเป็นแค่เปลือกนอก เอามาโชว์เพื่อข่มขู่หรือสร้างภาพว่ามีศักยภาพในการป้องกันภัยทางอากาศ แต่ถ้าหากว่ามันสามารถใช้งานได้จริง หรือมีการจัดหาลูกจรวดที่ใช้งานได้มาเพิ่มเติม วิดีโอก็คาดการณ์ว่าน่าจะต้องหามาจากตลาดมืดอีกเช่นเคยค่ะ
ตลาดมืดอีกแล้ว เขาเจาะจงไหมครับว่าอาจจะมาจากไหน
เขาเอ่ยชื่อเกาหลีเหนือขึ้นมาครับ บอกว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่ประเทศที่ยังคงใช้งานระบบ S-125 หรืออาจจะมีสต็อกชิ้นส่วนหรือลูกจรวดเก่าเก็บอยู่ ก็อาจจะเป็นแหล่งจัดหาที่เป็นไปได้ แต่ก็เป็นแค่การคาดเดานะคะ นอกจากนี้เขายังตั้งคำถามถึงบทบาทของเวียดนามด้วย เพราะเวียดนามเป็นประเทศที่มีการพัฒนาดัดแปลงระบบ S-125 นี้ต่อยอดไปอีก แต่การที่เวียดนามจะขายให้กัมพูชาหรือไม่นั้น ก็คงขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์และผลประโยชน์ระหว่างประเทศ ซึ่งก็เป็นอีกประเด็นที่ยังไม่มีคำตอบชัดเจนค่ะ
ครับ ค่ารับเชื่อมโยงประเด็น S125 นี้เข้ากับภาพรวมที่วิดีโอพยายามนำเสนอ มันยิ่งตอกย้ำความสงสัยเรื่องศักยภาพที่แท้จริงนะครับ หากใช้งานไม่ได้จริง ก็เป็นการแสดงท่าที แต่ถ้าหาของจากตลาดมืดมาได้จริงตามที่คาดการณ์มันก็สะท้อนถึงการพึ่งพาช่องทางนอกระบบ อย่างที่คุยกันไปตอนต้นเรื่องแหล่งทุน
ถูกต้องค่ะ และจุดที่สำคัญที่สุดที่วิดีโอตั้งเป็นข้อสังเกตทิ้งท้ายเกี่ยวกับ S125 ก็คือทำไมเราถึงไม่เคยเห็น หรือไม่เคยมีรายงานว่ากัมพูชานำระบบนี้ออกมาใช้งานเลย ในช่วงที่มีการปะทะกันตามแนวชายแดนครั้งก่อนๆ โดยเฉพาะตอนที่อาจจะมีการใช้เครื่องบินรบอย่าง F-16 ของไทย บินลาดตระเวนหรือปฏิบัติภารกิจใกล้เคียง ถ้ามีระบบนี้อยู่และใช้งานได้จริงทำไมถึงไม่เคยถูกนำมาใช้ตอบโต้เลย แล้วอยู่ๆทำไมถึงเพิ่งจะนำมาแสดง หรือมีภาพหลุดออกมาในช่วงนี้ มันเป็นคำถามที่วิดีโอทิ้งไว้ให้คิดต่อนะคะ
เป็นคำถามที่ชวนคิดจริง ๆ ครับ การปรากฏตัวของ S125 ในตอนนี้ ถ้ามองตามตรรกะที่วิดีโอวางไว้ มันดูเหมือนจะมีนัยยะบางอย่างแอบแฝงอยู่ อาจจะเป็นการส่งสัญญาณ หรือเป็นการพยายามสร้างสมดุลทางทหารในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง แม้ว่าความสามารถที่แท้จริง จะยังคงเป็นปริศนาก็ตามนะครับ
สรุปแล้วจากทั้งหมดที่คุยกันมา ทั้งเรื่องโดรนที่ดูจะเน้นเป็นพิเศษ รถถังเก่าที่เอามาปัดฝุ่น ขีปนาวุธ S-125 ที่น่าสงสัย ไปจนถึงเรื่องแหล่งทุนที่ไม่ชัดเจน ภาพรวมที่วิดีโอวิเคราะห์นี้ ประเมินสถานการณ์ของกัมพูชาออกมาเป็นยังไงคะ เขามองว่าน่ากังวลแค่ไหน
ภาพรวมที่วิดีโอสรุปออกมา ค่อนข้างจะมองว่า แม้จะมีความพยายามในการสั่งสมอาวุธ หรือแสดงแสนยานุภาพให้เห็นมากขึ้น แต่กัมพูชาก็ยังคงเผชิญกับข้อจำกัดที่สำคัญมาก ๆ อยู่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องงบประมาณ และความพร้อมใช้งานจริงของยุทโธปกรณ์เหล่านั้นครับ
หมายความว่าถึงจะมีของ แต่ก็อาจจะใช้ไม่ได้เต็มที่ หรือไม่มีเงินพอจะใช้ต่อเนื่องเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ ผู้ให้ข้อมูลในวิดีโอค่อนข้างแสดงความมั่นใจในการประเมินของเขาว่า หากเกิดการปะทะหรือความขัดแย้งขึ้นมาจริง ๆ จังๆ กัมพูชาอาจจะสามารถเปิดฉากหรือทำการรุกในช่วงแรกได้ แต่ศักยภาพในการทำสงครามต่อเนื่อง หรือสายป่านทางการเงินและทางโลจิสติกนั้นมีจำกัดอย่างมาก เขาถึงกับใช้คำประมาณว่า เปิดได้ แต่คงอยู่ได้แค่ 2 วันแรก หลังจากนั้นก็น่าจะแผ่วลงไปเยอะ เพราะงบประมาณคุณก็ถังแตกอยู่แล้ว ซึ่งเป็นการประเมินที่ค่อนข้างจะมองว่าขีดความสามารถในการยืนระยะมีน้อยครับ
ฟังดูเป็นการประเมินที่ค่อนข้างจะมองว่าศักยภาพอาจจะไม่สูงเท่าที่แสดงออกนะคะ
ครับ ต้องย้ำว่านี่คือมุมมองและบทสรุปจากวิดีโอวิเคราะห์ชิ้นนี้นะครับ เขาอาจจะมีข้อมูลหรือแหล่งข่าวที่ทำให้ประเมินออกมาในลักษณะนี้ แต่โดยรวมคือเขามองว่าข้อจำกัดด้านงบประมาณและความพร้อมรบที่แท้จริง เป็นจุดอ่อนสำคัญที่ทำให้แม้จะมีการเสริมกำลังให้เห็น ก็อาจจะยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงดุลกำลังทางทหารในภาพรวมได้มากนัก
อืม ค่ะ
ซึ่งถ้ามองในภาพที่ใหญ่ขึ้น ตามการวิเคราะห์นี้ มันก็จะนำไปสู่คำถามสำคัญว่า ตกลงแล้วสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นคือการเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าสู่สงครามจริง ๆ หรือเป็นเพียงการแสดงท่าทีทางการเมืองและการทหาร เพื่อสร้างแรงกดดันบางอย่าง หรือเพื่อสร้างภาพลักษณ์ภายในประเทศและต่อภูมิภาค วิดีโอประเมินว่าสายป่านที่จำกัดนั้น อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญในการตัดสินใจ และหากมีการคำนวณสถานการณ์ผิดพลาดไป ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพในภูมิภาคได้เช่นกันครับ
เอาละค่ะ นั่นก็คือประเด็นหลักๆ ที่เราสกัด แล้วก็ขยายความมาจากเนื้อหาในวิดีโอวิเคราะห์ที่เรานำมาพิจารณากันในวันนี้นะคะ ซึ่งฉายภาพให้เห็นถึงข้อสังเกตเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทางทหารของกัมพูชา ที่น่าสนใจหลายอย่างเลย ทั้งประเด็นเรื่องทางเลือกเชิงกลยุทธ์ แหล่งทุนที่ถูกตั้งคำถาม อาวุธที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษอย่างโดรน รถถัง แล้วก็ขีปนาวุธ S-125 รวมถึงข้อกังขาเกี่ยวกับขีดความสามารถในการทำสงครามระยะยาว ตามมุมมองที่นำเสนอในวิดีโอนั้นนะคะ
ครับ และจากข้อมูลทั้งหมดที่เราได้คุยกัน ซึ่งอิงจากการวิเคราะห์ในวิดีโอชิ้นนี้ มันก็อาจจะนำไปสู่คำถามปลายเปิดที่น่าขบคิดต่อยอดไปได้อีกนะครับ ซึ่งคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ในวิดีโอนี้โดยตรง นั่นคือ วิดีโอนี้ได้ฉายภาพการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ จากเดิมที่เขาเชื่อว่ากัมพูชาอาจจะพึ่งพาสายสัมพันธ์ทางการเมืองเป็นหลัก มาสู่การแสดงออกหรือการให้ความสำคัญกับแสนยานุภาพทางทหารมากขึ้น ไม่ว่าการแสดงออกนั้นจะเป็นของจริงเต็มร้อย หรือเป็นเพียงการสร้างภาพก็ตาม การเปลี่ยนแปลงนี้ตามที่วิดีโอได้นำเสนอแง่มุมต่างๆ มันอาจจะกำลังส่งสัญญาณอะไรเกี่ยวกับพลวัตความสัมพันธ์ในภูมิภาคที่เปลี่ยนไปหรือเปล่าครับ หรือมันอาจจะสะท้อนถึงแรงกดดัน หรือความจำเป็นบางอย่างภายในประเทศกัมพูชาเอง ที่ทำให้ต้องแสดงท่าทีเช่นนี้ออกมา นี่เป็นประเด็นที่เราอาจจะต้องติดตามหาข้อมูลจากแหล่งอื่นๆ เพิ่มเติม และพิจารณาอย่างรอบด้านต่อไปนะครับ โดยใช้ข้อมูลที่เราได้คุยกันวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นในการตั้งคำถามนั่นเองครับ
สรุปข้อมูลข่าวโดย Hey Lao นักวิเคราะห์ความมั่นคง นักเล่าเรื่องสนามชายแดน ผู้เสพกลยุทธ์สงครามเป็นอาหารเช้า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ ทุกเหตุการณ์ที่น่าสนใจ Hey Lao เสิร์ฟทุกข่าว สะเทือนทุกอารมณ์ สวัสดีครับ